สวัสดีครับ คลิปนี้มาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พระองค์นี้เป็นพระวัดระฆังนะครับร่วมบรรจุกรุ วัดบางขุนพรหม ซึ่งด้านหลังจะมีรอยตาปั๊มนะครับ มองไกลๆก็เห็นเลือนลาง ถ้าลงกล้องก็น่าจะเห็นรอยหมึกนะครับถ้าไม่มีตาปั๊มนี่พระองค์นี้เป็น พระวัดระฆังนะครับ เพราะว่าพิมพ์ทรงแล้วเนื้อหาก็เป็นพระวัดระฆัง พิมพ์นี้ครับ พิมพ์นี้ค่อนข้างหายากครับเป็นพิมพ์ ที่แพงนะครับเป็น พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ พระประธานครับ เนื้อหากับเนื้อวัดระฆังนั่นแหละครับ เส้นซุ้มมีความสวยสมบูรณ์ smooth องค์พระครับมีความล่ำ ลึก เส้นคมชัด เส้นฐานชัด ใหญ่ล่ำนะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง องค์พระนี้มีความสมบูรณ์ครับ ได้สัดส่วน ไว้บูชาขึ้นคอนี้ ห้อยข้างนอกได้เลยครับโชว์ได้เลย ว่าเป็นพระสมเด็จ วัดระฆัง หรือบางขุนพรหมแท้ๆนะครับ ไม่ต้องอายใครครับ ส่วนมากเนื้อหาแบบนี้ก็ไม่ค่อยเจอหรอกครับตาม ตลาด พระหรือว่าตามตลาดนัดนะครับเพราะว่า พระแท้ๆส่วนมากก็จะอยู่ตามบ้าน คนตามนักสะสมนะครับ ถ้าขายต่อเขาก็ขายต่อมือ เขาจะไม่วางขายตามตลาดนะครับไม่เหมือนพระตามเลียนแบบนะครับ ถ้าตามเลียนแบบก็จะวางขายตาม ตลาดองค์ละ100องค์ละ50 บาทนะครับ แต่ว่าเนื้อหาที่ถึงยุคจริงๆก็ ไม่ได้หาง่ายๆนะครับ ถ้าปี 2500 ออกจากกู่ปีนั้นก็องค์หนึ่งก็สวยๆแบบนี้นะครับไม่ต่ำกว่า 3,500 3,000 4,000 นะครับ ถ้าแบบธรรมดาธรรมดาก็ 2,000 นะ สมัยนั้นก็ ทองบาทละ300นะครับ เปรียบเทียบก็เท่ากับว่า องค์หนึ่งก็ทอง10 บาท ทอง10 บาทถ้าเป็นสมัยนี้ก็เท่ากับว่าองค์ พระองค์หนึ่งออกจากวัดปีนั้นก็ต้องบูชา 300,000 บาทนะครับถ้าเปรียบเทียบเป็นราคาเงินนะครับ ตั้งแต่สมัย ซื้อวัวซื้อควายตัวละ5 บาทครับ มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังมาดูตาปั๊มกันครับ นี่ถ้าไม่มีตาปั๊มนี่ ก็คือวัดระฆังแล้วนะครับตีเป็นวัดระฆังได้เลย ตอนนี้ก็มีตาปั๊มก็เข้าออกจากกลุ่วัดบางขุนพรหมนะครับ เราก็ตีเป็นวัดบางขุนพรหม ห้องนี้เปิดราคานะครับมาที่ 250,000 นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ทักมาได้ นี่ก็จะมีรอยตาน้ำตาหมึกนะครับ มีรอยน้ำหมึกนะครับ นี่ครับ บางจุดนะครับเขาจะเป็น มีปูนงอกขึ้นมาเนี่ยครับงอกขึ้นมาแล้วก็ ผนึกเป็นแคลไซต์นะครับปกคลุมผิวพระ จนให้ทำให้ตาปั๊มตา หมึกนี้อยู่ด้านล่างนะครับไปอยู่ด้านล่าง ตาปั๊มอยู่ด้านล่างแล้วก็ ผิวพระอยู่ด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับซึ่ง ของปลอมทำเลียนแบบไม่ได้นะครับแบบนี้ เกิดจากธรรมชาตินะครับแล้วก็ กาลเวลาเท่านั้นนะครับ นี่ครับมีรอยหมึกอยู่นะครับ ห้องนี้โดนใช้มาก็ค่อนข้าง ใช้เยอะนะครับก็เลย ตาหมึกเขาก็ลบเลือนลางไปบ้างนะครับแล้วก็ เกิดจากปูนงอกขึ้นมานะครับทับถม จนทำให้ตาหมึกไปอยู่ด้านล่างครับ เนื้อหาก็มี สูงๆต่ำๆครับมีเนื้อเน่า มีรอยปูไตมีรอย พุนไฟเข็มนะครับ เนี่ยมีกายภาพการเปลี่ยนแปลงครับมีแคลเซียม ประสานกันอยู่บนผิวพระนะครับ นี่ครับถึงเนื้อแบบนี้นะครับ พระ ทำเลียนแบบทำไม่ได้นะครับ เราก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าคนทำพระ ปลอมนี่ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับ นี่ด้านข้างนี้เกิดจากกายภาพของการเปลี่ยนแปลง กลายเป็นแคลเซียมนะครับ อันนี้มีมวลสารครับเม็ดเบลเลอร์ครับสีดำๆเราก็ ไม่รู้ครับว่าเป็นเม็ดอะไร ถ้ากล้องกำลังขยายสูงๆนี่น่าจะ ดูได้นะครับดูออกนี่ครับเม็ดเบลเลอร์เลยนะครับ เหมือนเม็ดเหล็กไหลหรือว่าเม็ด อะไรสักอย่างครับสีดำ มีความเป็นเงาด้วยนะครับ คล้ายๆเหล็กไหลนะครับองค์นี้ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเราก็ แค่กล้อง 10x นะครับ ขอบข้างก็สำคัญนะครับขอบข้างก็ อย่ามองข้ามนะครับขอบข้าง ก็ต้องไม่เลี่ยมนะครับไม่เรียบตึงนะครับถ้าเรียบตึงๆตรงเป๊ะนี้ เป็นพระใหม่นะครับ พระอายุเกือบ200ปีนะครับต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับค่อนข้างจะสูง พระสมเด็จที่อายุถึงจริงๆนี่ดูง่ายนะครับดูไม่ยาก ดูยากแต่ว่าพระที่ทำแล้วคลุมเครือครับดูยากไปหมดตรงนี้ เนี่ยเขาจะประสานกันนะครับเป็นแคลเซียม นี่มีขี้กูอยู่ในโพรงนะครับตามโพรง โพรงนี้เกิดจากการย่อยสลายของมวลสารนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นแคลเซียมแคลไซต์ เกิดจากการย่อยสลายนะครับของมวลสาร นี่ก็จะเป็นเม็ดๆชั้นๆนี่เกิดจากปูนงอกครับงอกขึ้นมา ต่อไปก็เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันเป็นปกคลุมผิวผ้าอีกทีหนึ่ง ขออภัยนะครับที่มือไม่ค่อยนิ่งเพราะเรายกขึ้นมาลอยแล้ว ถ้าวางกับพื้นเราก็ กล้องก็ไม่โฟกัสครับยกขึ้นมาแล้วมือก็ ไม่มีที่วางครับ บางทีก็สั่นนิดหน่อยครับ ก็จะมีความเป็นธรรมชาตินะครับเหมือนเรา นึกอะไรไม่ออกนึกถึงโขดหินนะครับโขดหินตามภูเขา เนี่ย เป็นเม็ดๆนี้ก็เกิดปูนงอกครับงอกขึ้นมา เนี่ยเป็นเม็ดๆ ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถไปทำให้ปูนงอกได้นะครับ เกิดจาก กายภาพการเปลี่ยนแปลง ทางธรรมชาตินะครับ มาดูด้านหน้าครับ นี่ตรงพระพักตร์ครับ ตรงใบหน้าครับ เนื้อหาก็จะเป็นแบบเนื้อเน่าๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับ กายภาพแบบนี้นะครับ ของปลอมทำเลียนแบบไม่ได้นะครับ นี่มีแคลเซียมขาวๆนี่เขา ขาวๆเงาๆเลยครับ คล้ายๆ กระดูก แคลเซียมเขาโดนแสงเขาจะสะท้อนแสงครับ แต่ต้องเกิดจากเนื้อในของพระจริงๆนะครับ ไม่ใช่ มีใครไปแต่งไปแต้มได้นะครับ เพราะนี่เกิดจากธรรมชาติครับ นี่ตรงหน้าอกนะครับ ตรงพระอุระ เนื้อหาเขาจะมีมิตินะครับ เป็นมิติ แต่ไม่เป็นโทนสีเดียวกันนะครับ ถ้าสีเดียวนี้ ไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะผ้าเขามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพครับ ค่อนข้างจะสูง นี่อาจจะมีเนื้อเน่าๆ ซึ่งเนื้อหาแบบนี้นะครับ มนุษย์ทำไม่ได้นะครับ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงนะครับทางกายภาพนะครับ ตรงซอกแขนก็มีขี้กูนะครับ ให้เห็นอยู่พองามครับ พระองค์นี้ไม่ค่อยมีคราบกูครับ น่าจะอยู่ในโซนที่สะอาดครับ ไม่โดนน้ำไม่โดนขี้โคลนไม่โดน ขี้ฝุ่น อยู่ในโซนที่สะอาด ที่ตรงเส้นซุ้มนะครับ มีแคลเซียมขึ้นขาวๆเงาๆเนี่ยครับ แคลเซียมนี่มนุษย์ทำไม่ได้นะครับ นี่เกิดจาก ธรรมชาตินะครับ และกาลเวลา ให้เราเปรียบเทียบได้นะครับ กับพระสมเด็จบางขุนพรหมปี 09 ก็ได้นะครับ เพราะว่า กายภาพเขาก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงไม่ไปถึงไหนเลย พระต่างกันเป็นร้อยปีครับ ปี 09 ก็อีก100 ปีก็ เนื้อก็น่าจะแบบนี้นะครับ แต่ว่าพระองค์นี้ก็ไปไกลครับ ไปไกลกว่านี้ครับ ถ้าอีก100 ปีก็น่าจะ ขาวทั้งองค์นะครับ น่าจะเป็นแคลเซียมทั้งองค์ น่าจะเป็นพระ ที่เนื้อขาวทั้งองค์นะครับ ถ้าปี 09 ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อีก100 ปีนะครับ ให้เราเปรียบเทียบได้ครับกับพระ ที่มีเวลาการสร้างที่แน่นอน เนี่ยจะมีเนื้อเน่าๆครับตรงเส้นสมครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ เปิดในราคาที่แบ่งปันนะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะได้พระ สมเด็จที่ ท่านสมเด็จโตสร้างจริงๆนะครับที่ ถึงยุคจริงๆไว้บูชาขึ้นคอนะครับ พระสมเด็จนี้เดินไปไหนก็เจอนะครับแต่ว่าเนื้อที่ แท้จริงๆนี่ก็หายากนะครับไม่ใช่หากันง่ายๆ บางคนก็เล่นเฉพาะที่พอ ขายได้ครับเล่นที่ชอบก็มีนะครับบางกลุ่ม แต่ว่าเนื้อที่ถึงจริงๆนี่ก็ หาดูก็ค่อนข้างยากนะครับ บางท่านที่นำเสนอก็มีอยู่นะครับพระที่เนื้อถึงยุคจริงๆ เพราะมีไม่กี่คนนะครับ ที่ถึงยุคจริงๆนะครับ ที่นำเสนอใน YouTube นะครับ หรือใน Facebook ดูง่ายนะครับพระ แท้กับพระ ทำเลียนแบบนี้เนื้อต่างกันครับ ต่างกันเยอะ อย่างกับฟ้ากับเหวนะครับ บางทีดูตาเปล่าได้ด้วยซ้ำครับ ไม่มีทางเหมือนกันหรอกครับ ถ้าเหมือนกันก็คงเต็มบ้านเต็มเมืองไปแล้วครับ ถ้าเนื้อหาที่ ถึงยุคจริงๆครับ แล้วคงจะไม่มีราคาแพงเป็น แสนเป็นล้านนะครับ ถ้าใครเจอแบบนี้นะครับหยิบ บูชาขึ้นคอได้เลยครับแต่1,000,000% ครับไม่ต้องไปถามใครนะครับ ถามคนเยอะแล้วโดนหลอกครับ เจอคนไม่ดีแล้วหลอกเอาพระเรา หลอกให้เราทิ้งพระก็ได้ครับตีเป็นพระ ไม่ถึงบ้าง ไม่ใช่บ้างครับให้เราถอดใจแล้วก็ทิ้งพระนะครับ ถ้าเจอคนดีก็ดีไปบางคนบางทีเจอคนดีก็ ดูไม่เป็นก็มีนะครับ ที่จริงฝึกดูด้วยตัวเองดีที่สุดครับดูได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปถามใครครับถามเยอะแล้วบางที เจอคนโลภมากก็หลอกก็มีครับ หลอกให้เราไม่เอาพระ หรือหลอกซื้อถูกๆ ศึกษาด้วยตัวเองดีที่สุดครับไม่ยากหรอกครับเพราะว่าพระแท้ยังไงก็ เนื้อก็ไม่เหมือนกันกับพระปลอมอยู่แล้วครับ ไม่มีทางเหมือนครับ นี่ครับให้ดูเลยครับว่าเหมือนไหมครับ ไม่มีทางเหมือนหรอกครับ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับคือพระแท้นะครับ แต่บางกลุ่มก็ต่อต้านนะครับบางคนก็ต่อต้านเพราะว่าเขาไม่ได้เล่นพระ เนื้อแบบนี้นะครับเพราะว่าบางคนเขาก็เล่นเนื้อที่ พอขายได้ เล่นพระที่พอขายได้ครับ บางคนเขาก็ ไปดูตาม อาจารย์ในโลกโซเชียลที่คนนั้นเขานำเสนอเป็นพระ ที่เนื้อไม่ถึงเขาก็ตามคนนั้นเขาก็บอกว่าพระแท้ตามกัน แต่ที่จริงมันก็ไม่ใช่นะครับ พระแท้ก็มีอยู่แบบเดียวนะครับมีอยู่ เนื้อหาแบบเดียว ก็ไม่ได้ว่ากันครับบางคนก็เล่นที่พอ ซื้อหาได้ขายได้ บางคนก็เล่น ศรัทธาด้วยใจครับ ก็ได้เหมือนกันครับ ใจรักใจศรัทธา แต่ถ้าเราอยากดูเนื้อพระที่ถึงยุคจริงๆมันก็ แตกต่างกันเยอะครับ แตกต่างกันเยอะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก ติดตามกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำ คลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ